แฟลชดวงเดียวสามารถถ่ายออกมาให้สินค้าดูหรูหราเลยอะถ้าเป็นหนังจีนนะมันจะเป็นคัมภีร์เนี่ยเขาเรียกว่าคัมภีร์หน้าสุดท้ายเลยนะแต่อันเนี้ยผมคิดว่าผมเอาคัมภีร์หน้าสุดท้ายเนี่ยหน้าเดียวมาให้เห็นเลย หลายคนนะคิดว่าภาพที่มีการจัดแสงเนี่ยมันควรจะต้องถ่ายในสตูดิโอหรือในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปิดเท่านั้นถ้าเราเข้าใจเนี่ยการทำนอกสถานที่หรือหรือในสตูดิโอเนี่ยมันให้ผลงานที่ไม่ต่างกันเลยทำตรงไหนก็ได้นะใช้พื้นที่นิดเดียวเองในการทำงาน เราจะใช้แฟลชเล็ก เนี่ยตัวเดียว ถ่ายสินค้าให้ออกมาเป็น เป็นงานโฆษณาเลยโดยถ่ายตรงไหนก็ได้ถ่ายที่ไหนก็ได้ ทีนี้โต๊ะถ่ายสินค้าถ้าชิ้นเล็กๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้โต๊ะใหญ่มากนะเราก็ใช้โต๊ะเล็กๆก็ได้อย่างใช้เก้าอี้ตัวนี้ก็ได้นะเป็นเป็นฉาก ยุคปัจจุบันเลยที่เราเนี่ยเราอาจจะเลือกงานไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนแล้วให้เขามาหาเรามาถ่ายงานในสตูดิโอถ้าเราจะเพิ่มทางเลือกให้เราเราอาจจะต้องไปออกไปหาเขาอย่างวันเนี้ยที่ทำให้ดูเนี่ยถ้าเป็น หนังจีนนะมันจะเป็นคัมภีร์เนี่ยเขาเรียกว่าคัมภีร์หน้าสุดท้ายเลยนะ ซึ่งปกติเนี่ยมันโดนฉีกออกไปแต่อันเนี้ยผมคิดว่าผมเอาคัมภีร์หน้าสุดท้ายเนี่ยหน้าเดียวมาให้เห็นเลย ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากแสงหลัก ไฟเมนเนี่ยแสงหลักสำหรับผมเนี่ยคือแสงที่ส่งผลถึง character ไฟดวงที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการทำให้แสงหลัก character สมบูรณ์ขึ้นแฟลชดวงเดียวสามารถถ่ายออกมาให้สินค้าดูหรูหราเลยอะ ดูเป็นแบบแพงๆก็ได้ กำลังไฟ หลักเนี่ยต้องมาจากแฟลช ซึ่งให้แรงกว่า แรงกว่าแสงธาตุหลายๆ stop หน่อยเพราะว่าถ้ามันใกล้เคียงกันเนี่ยแน่นอนแสงแสงธรรมชาติมันจะมีมีผลกับเราแล้วอ่าแล้วเราใช้กระจกกระจกอ่ะก็จะสะท้อนมันจะมีเงาสะท้อน จะมีสินค้าประเภทที่ คือด้านหน้ามันเห็นเงาสะท้อนวิธีแก้นะก็คือเอาฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยเจาะเป็นรูอ่ะไหนดิเปิดดู <laughs> อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็เอาเลนส์อ่ะใส่เข้าไป แค่ไฟดวงเดียวเนี่ย มันก็สามารถทำงานที่ หลากหลายให้แสงเงาที่หลากหลายถ้าเราเข้าใจในเรื่องหลักการของมันวิธีการทำงานของมัน หลายๆคนจะไปจำที่รูปแบบแต่ไม่ได้ทำความเข้าใจในในเรื่องธรรมชาติของมันมันจะทำให้คุณแบบ มีข้อจำกัด สี่เหลี่ยมคางหมูข้อดีก็คือว่ากล้องสามารถที่จะเข้าไปถ่ายมุม top ได้ ถ้าเข้าใจหลักการของมันเนี่ยมันจะต่อยอดไปได้อีกปุ๊บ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 เป็นแบบ ไม่รู้จักจบอะจริงๆมันเปิดเผยให้เห็นอยู่นั่นแหละแต่ส่วนใหญ่มันถูกมองข้ามไป
หนึ่งสองสาม
ผมย้ำเสมอว่า เฮ้ยอุปกรณ์สำคัญเวลาถ่ายภาพเนี่ยในสตูดิโอเนี่ยถ่ายภาพสินค้าเนี่ยหนึ่งกระดาษไข สองฟิวเจอร์บอร์ดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสนใจเลย ทุกคนจะลืมกระดาษไข ทุกคนจะลืมฟิวเจอร์บอร์ด ทุกคนจะให้ความสำคัญกับตัว softbox ตัวล่มสะท้อนอะไรอย่างนั้นมากกว่าแล้วเราก็พยายามทำให้เห็นว่าเนี่ย มันใช้แค่ กระดาษไขมันใช้แค่ฟิวเจอร์บอร์ด สวยงาม